เป็นพูดถึงรางวัล Best Band of the Year หน่อยค่ะ เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ Best Band of the Year นะครับมันเป็นคำที่รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากๆนะครับคือ Best Band นะครับพวกเราก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากนะครับผมที่ได้
ตื่นเต้นแค่ไหนนะฮะ
ตื่นเต้นมากครับผมที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่ เตพูดไว้เมื่อกี้นะครับ อาจจะไม่ได้ยินนะพูดใหม่อีกรอบก็คือ band Three Man Down ไม่ได้มีแค่พวกเรานะครับ ยังมีคนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นโอมนะครับ หรือว่าจะเป็นทีม technician หรือว่าจะเป็นพี่รถตู้ GMM Grammy จินแลบครอบครัวทุกคนที่เกี่ยวโยงกับ Three Man Down ก็คือเป็น band ของ Three Man Down นะครับ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหมุดหลักฐานแล้วกันว่าเรา
เรามาถูกทาง
มาถูกทางใช่ครับผม
เราอยากให้ Three Man Down เป็นวงดนตรีที่มีความเป็นเพื่อน คู่หู แล้วก็ partner นักลงทุนร่วมกัน
อืม
ใช่
เป็นทุกๆอย่างร่วมกัน
ใช่
เราไม่ได้มาคนเดียว
ใช่ครับ
เรามาเป็น band ครับ
ใช่
Three Man Down คือครอบครัวหนึ่งที่ เราอยากให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ ใช่ครับ
ครับ ขอบคุณที่ให้รางวัล best
หลังวัง
รางวัล
หลังวัง
ใช่รางวัลของเรา
best band of the year
Best Band of the Year
Best Band of the Year
กระเทียงดาว
กับทีมแมงเราขอบคุณมากมากๆเลย
ขอบคุณทุกคน
นะเจ๊แต๋วไปก่อน เอาไม่ใช่
เห็นรายชื่อผู้เข้าชิงทั้งหมดแล้วคิดไหมคิดมาก่อนไหมคะว่าตัวเองจะได้
จริงๆรายชื่อเมื่อสักครู่นี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นอาจารย์รุ่นแบบ โอ้โหรุ่นเดอะเลยนะครับมีแค่ไทโทสมิธที่เป็นรุ่นเดียวกัน นอกนั้นก็จะเป็นรุ่นพี่หมดเลยนะครับ ก็รู้สึก จริงๆ พวกเราเป็นวงดนตรีที่ไม่ได้หวังไม่เคยหวังรางวัลอยู่แล้วครับผมใช่หวังเอาฮามากกว่านะครับ
แต่ว่าเพลงเราเป็นเพลงเศร้าไม่ใช่เราจะมาเอาฮาไม่ได้ป่ะ
อ๋อเราคนเรามันมีหลายโหมด
อ๋อ
เจ๊แต๋วก็ร้องไห้ไล่
เออ
โอเคโอเคโอเค
จริงๆผมมีคนหนึงอยากจะขอบคุณด้วย
ใช่ครับคือ
อ่ะยังไงว่ามาสิ
ใคร
การที่ทำให้เราเป็น Best Band of the Year ได้เนี่ย
ครับผม
ผมขอบคุณสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเกม
ใช่
นะครับ
อ๋อ
เพราะว่า
เราฝึกฝนความเป็นทีม
จากเกม
มาตลอด
ใช่ฮะ
ตั้งแต่เด็ก
งานเนี้ย มาเนี่ย 6 โมงเย็น ตอนเนี้ย
เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้ว
5 ทุ่ม
5
จะ
เที่ยงคืน
ทุ่ม
เที่ยงคืนจะตี 1 แล้ว
ตีหนึ่งแล้ว
จะตีหนึ่งแล้ว
พวกเราอ่ะยังเป็น best band อยู่
เออ
เพราะว่าเราเล่นเกมจนมือถือแบตหมดไปแล้ว
ไปแล้ว
ใช่
นะครับ
พวกคุณเมื่อพวกคุณเป็น best band แล้ว
ใช่
พวกเราเป็น best band กว่า
ใช
ใช่
เอ่ อ
พวกคุณน่ะยังมี power bank พวกเราอะอยู่ข้างในไม่มีอะไรเลย เราเล่นจนตาแฉะไปหมดแล้วเนี่ยแหละความเป็น best band ของพวกเราครับ
เออ
นี่คือเคล็ดลับนะครับเพราะว่าเราทำงานเป็นทีมกันในโลกออนไลน์ด้วย
เคล็ดลับครับผม ใช่ ใช่ครับ
ใช่ฮะ
และออฟไลน์ด้วย
แล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ต่อสู้กันแค่นอมินีเมื่อกี้เรา
ใช่
นะ
ต่อสู้กับชาวเน็ตไปแล้วมากกว่า 20 ทีม
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่ฮะ
นะครับ
เราพิสูจน์แล้วว่าเราคือ best band
ใช่
ใช่
ครับผม
แต่เราอยากจะบอกว่าคุณเด็กเกินไป
อ๋อ
เออ
ผมได้หมดครับผม
อ่ะพูดเลยค่ะเด็กเกินไปเป็นไงบ้างคุณยังไงบ้างพี่แบงค์
คำว่าเด็กเกินไปไม่มีอยู่จริง
ใช่ครับผม
นะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเด็กเกินไปคืออะไร
คุณต้องไปฟังเพลงของเรา
คุณต้องไปฟังเพลงแล้ว
ไปฟังเพลงของพวกเรา
เพลงเด็กเกินไปนะครับเพิ่งปล่อยนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับผมในอัลบั้มที่2นะครับแล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยอัลบั้มแล้วนะครับและปีนี้นะครับเดือนสิงหาคมวันที่19นะครับพวกเรามีคอนเสิร์ตนะครับที่ Impact Arena นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมทุกกล้องเลยนะครับผม
ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้คืออะไรคะ
ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้จริงๆความพิเศษมันคือสำหรับพวกเรามันคือ Impact Arena นะครับมันเป็น สถานถูกต้องไหมล่ะ
โอเค
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ โอเค
เออใช่ถูกต้องนะพวกพี่ก็พยักหน้ากันใช่ไหมล่ะ
อ่า
คือ Impact Arena สำหรับวงดนตรีผมว่าเป็นสถานที่จะพูดแบบเก่าๆเลยก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่า
เป็น mission
ชีวิตหนึ่งเราก็คงอยากจะไปเล่นที่ Impact Arena สักครั้งในชีวิต
ครับ
แล้วมันได้เกิดขึ้นในช่วงอายุเท่านี้รู้สึกว่า
โชคดี
มันโชคดีมากๆ
แล้วก็อยากจะบอกทุกๆคนว่าไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
เราเต็มที่กับงานนี้แน่นอนไม่ต้องห่วงว่า
แล้วเราเต็มที่กับเกมด้วยครับ
Three Man Down จะเล่นเกมจนไม่ทำคอนเสิร์ตหรือเปล่า
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ต้องห่วงเราเล่นเหมือนเดิมแหละ
เราเล่นเกมแน่นอน
เราเล่นเหมือนเดิม
เราเล่นเหมือน
ใช่
เพราะเรายกเกมขึ้นไปบนเวทีคอนเสิร์ต
เดิมแหละ
ใช
อ่ะพี่อ่ย่าท้าผมนะ
ไม่ได้ท้า
<laughs> ครับผม
ใช่ครับ
แค่ชี้โพงให้กันลอก
ยังไงคอนเสิร์ตเกิดขึ้นแน่
ครับผม
ใช่แต่เกมเล่นด้วย
แต่
แต่เกมเล่นด้วยอยู่แล้ว
ก็เล่นด้วยอยู่แล้ว
เล่น
ครับผม
ไม่ต้องห่วงครับ
เล่นอยู่แล้ว
ใครอ่ะเกสเป็นไงคะมีแบบเงี้ยแง้มสักนิดได้ไหม
แง้มแง้มเหรอแง้มแง้มก็น่า
เออ
ก็
จะชวน มานะครับ
อ่า
ใช่หรือว่าเราก็น่าจะชวนมาด้วยนะครับสอง
อ่า ก็กินน้ำหน่อยไหมสะอึก
อ่ะ
ครับ
ประมาณสามสองคนนี้แล้วเอ๊ะ
สองคนอ่า
อะไรเงี้ยครับผมใช่แง้มนิดเดียว
ครับ
ง่ายคือตัวละครในเกมนั่นแหละ
ใช่เดี๋ยวรู้กันแน่นอนนะครับ
อ่ะซื้อบัตรได้ที่ไหนอะไรยังไง
ซื้อบัตรได้เอ๊ะปกติเขาซื้อกันที่ไหน Shopee เหรอ
เขาซื้อกันของเราเนี่ย
เออเขาของเรา
อ๋อ
แอปพลิเคชัน The
แอปพลิเคชัน The
The
Concert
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 เออ
เออมึงจะ Shopee อะไรล่ะ
เราอะไม่อะไร
ซื้อได้ที่ The Concert Application
จะกลับคำให้มันยากทำไม
โอเคซื้อได้ที่แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน
The
The Concert
The Concert
Concert โอเคนะครับก็
นะครับ วันที่
The Concert Application
อะไรนะ อ๋อรอติดตามดีกว่านะรอถือว่ารอติดตามกันไปเมื่อกี้ใครอัดไว้ก็
รอติดตาม บื้อบือ
คัดออกไปบือบือ บือบือนะครับบือบือ
ไม่เมื่อกี้เราไม่อยากจะบอกเธอควรเตรียมกันก่อนไง
อ๋อเหรออ๋อเหรอโอเคเอา
ครับ
เธอเห็นพี่ข้างล่างไหมนั่งมึนหัวกันเต็มเลย
ใหม่เอาใหม่ ผมเห็นพี่เขานั่งเล่นไอจีน่ะ โธ่
สองอ่ะ
อ๋อเหรออ๋ออัดเสียงอยู
เดี๋ยวผมจัด่การให้ถ้าถามว่าซื้อบัตรได้ที่ไหนครับคุณกิต
รอติดตามเร็วๆนี้นะครับบอกเลยว่า
ครับผม
ไม่ผิดหวังแน่นอน
และยังไม่มีใครรู้ตอนนี้เลย
และยังเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับผม
ครับผม
ไม่ถามว่าพวกเราได้อะไรจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้
ไม่ได้อยู่แล้วนะครับพี่คิดดูนั่งมา6
ไม่ได้อยู่แล้ว
ชั่วโมงพี่คิดว่าพี่จะได้อะไรเหรอ <laughs> นะครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนฮะ
ขอบคุณ Best Press ทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากฮะ
โอเค ถือรางวัลถือรางวัล
ถือรางวัลขึ้นมาหน่อยฮะ
มา ขอบคุณพี่ๆ Best Press ทุกท่าน